ช่วงนี้มันก็สวยพอสมควรแล้ว
กราบสวัสดีครับผม
2 โมง
วันนี้ผมก็จะพามาส่องหลวงพ่อคูณครับ
เกือบ ถึง2 โมงครึ่งแล้วเพราะว่าเขาจะได้เริ่มสู่ขวัญ
รุ่นนั่งพานครับ มหาอำนาจครับผม
ว่าเขาสิผูกต่อแขนแล้วมันก็อยู่ตกประมาณ3 โมงกว่าเกือบ4 โมง
หลวงพ่อคูณ เป็นพระใหม่นะครับผม
เพราะว่า
ใหม่แกะกล่องนะครับ
หมู่กระทาก็มาที่หลังก็เขาผูกเอาก็ได้ดอกว่าเป็นหยัง
นั่งพานมหาอำนาจนะครับผม
เพราะว่า ที่แรกผมว่าจะสู้ทั้ง
สวยงามครับผม
เจ้าบ่าวก่อนพอดีเจ้าบ่าวไปแต่งหน้าตั้งแต่เด็กวัฒมาอยู่เพราะว่าผมจะสู้เหนื่อยแล้วพี่น้อง
นั่งพานครับผม รุ่นมหาอำนาจนะครับ มีเลขนัมเบอร์ด้วยครับ 2034 ครับ สวยงามครับ พระแท้แน่นอนครับผม ดูขอบครับ พระยังใหม่ๆครับ ไม่ค่อยได้จับครับผม เลยไม่มีการสึกหรอเลยครับ นี่ครับ รวยดวงดี มีอำนาจ วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา 2557 ครับผม
มาเข้ามาพี่น้องใจ
เหรียญไม่มีการบวมนะครับ
พลทหาร
เหรียญไม่บวมนะครับ ปกติ ครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้า ขอบคุณครับที่รับชมจนจบคลิปครับ